สบายดีทุกคน สบายดีตอนสวยชุมเจ้า สบายดีเด้อ โซโป อยู่ๆ ก็เป็น บ่ฮู้เป็นหยัง กำลังสิมาเฮ็ดกินชุมเจ้า หากะหุงข้าว ข้อยสิมาขั่วกุ้ง ซื้อกุ้งเคิ่งโล ซื้อมาแต่วานนี่พุ้นแหละ ยังบ่ทันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซ้ำ กำลังหุงข้าวว่าสิผัดกุ้ง ใส่ สิขั่วเคิ่งหนึ่ง จ่งไว้ให้น้ำพริกมื้อแลงเคิ่งหนึ่ง บ่ขั่วหมด ลูกขั่วหมดมาแบ่งเอา จ่งไว้ให้ลูกมื้อแลงเคิ่งหนึ่ง ขั่วหน่อยหนึ่งซะ โอ้ บ่เห็น บ่สิถ่ายให้เบิ่ง กุ้งกะโล 160,000 พี่น้องเอ้ย กุ้งกะ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ ซื้อหมึกซื้อกุ้งแต่มื้อก่อนบ่ เมื่อวานนี่ บ่ได้มีเวลาเฮ็ดกิน แต่มื้อนี้สิขั่วสู่แม่กิน สิจ่งไว้ในทิดน้อยห้าหกโตนี่ละ แล้วก็สิขั่วให้แม่กิน ลักษณะสิเฮ็ดคือผัดเปรี้ยวหวานนะเจ้า ใส่หมากเล่น ซื้อผักมากะเอาผักใส่ตู้กะฮาดเบิด ใส่น้องอะนะ เอาผักไปใส่ตู้ให้กะฮาดเบิดหมด จักมันเฮ็ดอะไรของมัน ใส่หมากเล่นหน่วยหนึ่ง เฮาก็สิปะให้มันสุกก่อนเนาะซุมเจ้าเนาะ แล้วมาติดตามนำกันเด้อ มากินข้าวสวยนำกันเด้อซุมเจ้าเด้อ ข้อยใส่ผักนะซุมเจ้า ผักฮาด ฮาดตู้เย็น ซื้อมาแล้วกะน้องเพิ่นเอาขึ้นช่องฟรีซ ฮาดจนหมด ก็เลยขั่วใส่ผัก แล้วก็ใส่ผักกาดซ้อม แล้วก็ใส่ตักสายเล็กน้อย ใส่ผักหยบก่อนจะเอากุ้งนี่สุกละ ให้ผักหยบก่อน เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ โดนๆกินตัวหนึ่งมันแพงพี่น้องก็ เดี๋ยวนี้ฮะ ซี้นงัวเป็นพยาธิให้บ่มีไผกินเลย หันมากินผักกินอาหารทะเลนี่ล่ะ จึงดีต่อสุขภาพ โดนๆกินเทื่อหนึ่ง ประหยัดประหยัด ราคาสินค้าแพงเดี๋ยวนี้ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เพื่อความเข้มข้น ข้อยสิใส่ไข่ไก่ฟองหนึ่ง ความเข้มข้น ใส่ไข่ไก่ฟองหนึ่ง กินกับกั๋วข้าวจ้า เด้ มันก็มีสีสันขึ้นมาเด้จ้า เข้มข้น ถ้าน้ำตาลมาพี่น้องบาดนี้ เอาไปเอามาขั่วหมดซะ สิแบ่งเม็ดให้ลูกเอา สิแบ่งให้ทิพน้อยเอา สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ไปไปไปกินกันเลย
เอาเลย
สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว
อันนี้อุ่นแล้ว
ขั่วกุ้งข่อย กับอะไร แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เนี่ย แต่ว่านี่เหลือน้อยหนึ่ง แล้วก็แม่ข่อยถอกหน่อไม้ต้มลงอีก เฮ็ดเป็นแกงหน่อไม้อันเดียวกันเลย แล้วเฮ็ดกับข้าว ข้าวสวยร้อนๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหน่อยหนึ่ง มามามากินข้าวสวยพี่น้อง 80 อุ่น
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ช่วงภาคเที่ยง จะไม่ใช่รายการเที่ยงวันศุกร์ แต่ว่ารายการอย่างเป็นเรื่องค่ะ
โอ้ย พี่น้องละ เฮ็ดจุ่มกินเลย
กินยังไง
จุ่ม
สุดช้ำเข้าเว็บหาคู่เจอคนถูกใจคุยกัน6 ปีไม่เคยได้เจอหน้า มีแต่กลุ่มเพื่อนแวะเวียนมาหาอ้างป่วยมะเร็งญาติเสียติดจำนองที่ดินหลอกโอนเงินกว่า 63 ล้านบาท
ใจดีแท้
สุดทน
ที่เราไม่รู้
มอเตอร์ไซค์จับปากหมูอะไรมากองกันสุดท้ายต้องยอมแพ้กลิ่นขี้หมูคนที่นอนหมอนมุ้งเข้าไปนอนดมกลิ่นส้วมแทน
อ่ะ
วอลเสียงรอคนไทยซ้อมไหมคำนี้ช้างศึกทีมชาติไทยฟิตเปรี๊ยะพร้อมฟาดแข้งหวังซ้ำรอยประวัติศาสตร์กว่า 26 26 ปีคว้าชัยเหนือเกาหลีใต้ สวัสดีค่ะต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภาคเที่ยงนะคะพบกันวันนี้ค่ะอังคารที่ 26 มีนาคม 2567 นะคะ
นี้อยู่กับคุณเหมือนฝันประสานมิตรผมกฤษดาบุญมีและล่ามภาษามือนี้คุณศักดาโกมลศรีนะครับ
ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางหน้าจอช่อง 7 HD นะคะ
แม่แม่บอก
รวมถึงผ่านทาง Facebook Live นะคะ
คือกระบุยอย่างนั้น
ค่ะ
อยู่ที่วงสี
อันคือกันอีกหน่อยเหรอ
คุณเหมือนฝันสะดุด26แล้วยังหาได้ถึง26
ตื่นเต้นวันนี้อยากเชียร์บอล
เดี๋ยว
มันไงจุจีแล้ว ค่ะคืออย่างนี้ตัวใหญ่
กี่ออกมาบ่
ที่ควายแล้วเราแบบกล้าแล้วควาย ตัวทำยังไงนี่มึงไง
ควายออก
ยินดีด้วย
ค่ะ
คนแบบภาคคิด
มันเปลี่ยนไปอยู่กี่กล้วยแล้วแม่กี่งัวมากิน
ค่ะอ๋อแต่เอ็นบอกว่าเขาจะตั้งจอแบบใหญ่ๆเลยใช่ไหม
อยู่นอกสนามเนาะ
ยังทำไมจ้ะ
เขาก็สั่งอยู่เลย
ขวเลยนะ
วันนี้หลายข่าวติดตามกันมีแต่เรื่องที่แบบ ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเอาเรื่องที่เราเคลียร์คดีต่างๆกับเรื่องราวที่ต้องช่วยเหลือกันหน่อยหัวอกคนเป็นแม่ เป็นแม่นะเห็นลูกเจ็บหน่อยเนี่ย
มาเด้อ
แต่ปรากฏว่ากรณีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครอบครัวต้องมานั่งเฝ้าลูกชายที่เขาแค่ขวบเดียวโคม่านะถูกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้มีหนำซ้ำยังไล่ให้ไปหาโรงพยาบาลเองอีก คุณแม่นี่ก็เป็นคุณแม่ที่อายุยังน้อยอยู่นะอายุ19 ปีเปิดใจกับทางทีมข่าวที่เป็นHD บอก เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา
ความยาวนี่
ทางตนและครอบครัว ก็มีตัวคุณแม่คุณพ่อเขาใช่ไหมแล้วก็มีญาติแล้วก็มีคุณลูกเขาขวบหนึ่งก็ไปเที่ยวงานเปิดโลกทะเลที่หาดทุ่งวันแรกที่ชุมพร ไปเที่ยวกันเนาะเที่ยวหาดเที่ยวอะไรก็พ่อแม่
เราเด็กน้อยเราพูดถึงกันยังมาหลายเลยนะ
อะไรกินกันสมมตินะ
ภาพยังไงเลยเนาะ
แม่ก็ไปลูก เล่นน้ำอะไรเล่นทรงเล่นทรายอะไรก็เพื่อน
ก็เล่นกับเพื่อนจริงๆเพื่อนๆก็อายุแบบรุ่นราวคราวเดียวกัน ทีนี้ลูกน่าจะวิ่งแล้วหกล้มหน้าคงจะเขม่าแล้วลงไปในแอ่งที่เป็นน้ำทะเลพอดีแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยรีบพาลูกเลยนะไปที่เต็นท์ปฐมพยาบาลภายในงานแต่เจ้าหน้าที่พยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะ คุณขอที่เราไปโรงพยาบาลเลยสุดท้ายปรากฏว่าพอไปโรงพยาบาลน้องโคม่าค่ะเลยอยากจะขอความเป็นธรรมแล้วก็ให้ต้นสังกัดเนี่ยลงโทษเจ้าหน้าที่พยาบาลซึ่งปฏิเสธความช่วยเหลือนะคะ
โคม่าโทษเขา
คุณหมอบอกว่าน้องอาการคือ
วันนี้หมอก็แจ้งว่าน้องติดเชื้อค่ะในปอด
คุณหมอบอกต้องให้น้องอยู่ใน ICU เพราะว่าสำลักน้ำเค็มต้องดูเรื่องของภาวะปอดด้วยก็ให้ยาทำให้น้องหลับได้อยู่เรื่อยๆให้ปอดเขาได้พักตอนนี้อาการเขาเริ่มดีขึ้นแล้วก็ถือว่าพ้นขีดอันตรายและปลอดภัยแล้วแต่ก็อย่างว่าแหละ
ได้หนัก แล้วเต็มอยู่กระสอบ
จับเพชร
ทางครอบครัวก็ไม่เข้าใจว่าถ้าตรงนั้นเนี่ยปฐมพยาบาลให้หรือถ้าจะมีเต็นท์อะไรแบบนี้แล้วมีสังกัดของหน่วยงานต้นสังกัดก็น่าจะประสานหารถพยาบาลหรืออะไรนำตัวส่งโรงพยาบาลมากกว่าการไล่ให้ทางครอบครัวของน้องเนี่ย
เจียว
พาเด็กไปส่งโรงพยาบาลเองหรือเปล่า
ทีมค่ะแล้วก็อันเนี้ย1 ขวบเท่ากันกับเมื่อสักครู่นี้เลยคือน้องอายุ1 ขวบเสียชีวิตอยู่ใน
เอาไปหมดเลยจับโตแหละ
ใช้สามตัว
ติดใจ
หัวกินคนละโต
นะรอผลชันสูตรทางนิติวิทยาศาสตร์
สามตัว
ทางคดีค่ะพันตำรวจเอกปรีชา
แล้วก็น่ะซื้ออย่างใส่ตู้เนี่ย
ผู้กำกับการสภ.เมืองลำปางบอกว่า
ก็หัวมัน
กรณีที่เขาเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่ในเนอร์เซอรี่นะในพื้นที่ตำบลบ้านเต้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางตำรวจรับแจ้งว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น 7 มีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็มีการสอบสวนสอบปากคำพ่อเจ้าของเนอร์เซอรี่รวมไปถึงพี่เลี้ยงที่ดูแลเด็กซึ่งก็เป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่เนี่ยนะคะตัวพ่อและแม่ของเด็กซึ่งเนอร์เซอรี่แห่งนี้เปิดมากว่า 20 ปีมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วก็ผ่านการตรวจมาตรฐานตามกฎหมายแล้วนะคะ
รวมทั้งก็มีการรับสำนวนคดีเป็นสำนวนชันสูตรซึ่งต้องรอผลการตรวจอวัยวะภายในเด็กจากมือหมอใช้เวลา 15 วันเพราะว่าต้องตรวจละเอียดถ้าผลออกมาเป็นอย่างไรก็จะมีการดำเนินคดีอาญาตามสำนวนแล้วผลตรวจก็จะบอกได้ว่าเหตุมันเกิดช่วงเวลาไหนหลังจากนำเด็กไปฝากเนอร์เซอรี่หรือเปล่าถ้าผลตรวจชัดเจนออกมาใครผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดนอกจากนี้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนไปพูดคุยทำความเข้าใจกับทางพ่อแม่เด็กถึงความคืบหน้าทางคดีว่าตอนนี้ตำรวจรอผลตรวจชันสูตรที่ชัดเจนอยู่เพราะเบื้องต้น
ผักหวานใส่
ไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตตอนนี้ก็เลยพุ่งเป้าไปที่อุบัติเหตุและอีกหนึ่งเรื่องก็คืออาการป่วยของเด็กเองนะครับ
แกงเขียดหวานแกง
แต่ทีนี้อาการหลังจากเด็กเสียชีวิตตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสมองซีกซ้ายบวมเลือดคั่งในสมองเลือดออกในลูกตาและไม่พบบาดแผลตามร่างกายนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเด็กของ
ก็มันเค็มเนาะของทะเลเพราะก็เรื่องนี้
ที่อุทัยธานี ภาพ น่าสะเทือนใจก็คือแม่อุ้มลูกไป
จมลงหัก
คนละกรณี
มอบตัวเพราะว่า ตัวเองเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดีลักมิเตอร์น้ำ
หัวซักลงหัน
ขโมยไป4 หลัง เพราะว่าไม่มีเงินจะไปซื้อนมไม่มีเงินจะไปซื้อแพมเพิร์สก็คือซื้อผ้าอ้อมเด็ก ก็ต้องทำไปเอาไปขายได้นะคุณผู้ชมมิเตอร์4ตัวขายได้230 บาทแค่นั้นเองนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนไปก่อเหตุตัวแม่อายุแค่22 ปีก็ไปลักมิเตอร์น้ำ4ตัวจากบ้าน4หลังในเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีจริงๆมิเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยสนนราคามันประมาณ1,000 กว่าบาท แต่เขาบอกไอ้4ตัวเนี้ยขโมยไปจาก4หลังเนี่ยไปขายเหมารวมกันได้แค่230 บาทก็ตามตำรวจตามสืบจนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหนก็กดดันจนกระทั่งเกิดภาพน่าสะเทือนใจก็คือแม่ก็ต้องอุ้มลูกลูกก็ขวบเศษอีก ไปมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่พอถามเข้าเจ้าตัวถึงกับร่ำไห้เสียงสั่นสารภาพเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ไปหามาที่เอาของเขาขโมยไปขายเนี่ยก็เอาเงินมาใช้จ่ายเลี้ยงลูกนี่แหละ
ตัวก็ได้
เราก็ไป
เหรอ เอาอีก เอาใส่ใส่ เอาลูกเอาเนาะ เอาเรื่อง
เนี่ยค่ะคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยแม่ต้องดำเนินคดีฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน4กระทงเพราะว่าก่อเหตุ4ครั้งแต่ว่าด้วยความเห็นใจคือตำรวจก็เห็นใจไปเอาผิดเพียงแค่กระทงเดียวก็ปล่อยตัวส่งเข้าเรือนจำแล้วนะ
อ่ะ
คนก็ถามว่าแล้วตัวเด็กล่ะเพราะตอนแรกเขาบอกว่าถ้าไม่มีคนเลี้ยงเขาจะทำไงนะ
เออ ตอนนี้เขาอาจจะไปที่พมใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่มีลูกเขาไม่มีคนเลี้ยงเดี๋ยวจะเอาลูกเข้าคุกด้วยถูกไหม
เออคือตอนแรกที่มันมีความดราม่าคือว่าถ้าแม่ไม่ถูกจับเนี่ยแม่ก็จะอุ้มลูกแล้วก็อยู่ในคุกด้วยกัน
ไม่มีคนเลี้ยง
ทีเนี้ยตอนนี้ตำรวจก็เลยถามพ่อว่าเอาแล้วนี้พ่อเอาไง
อ้าวพ่อล่ะ
พ่อบอกว่าจะรับไปเลี้ยงเองหรือว่าจะส่งไปที่พมพ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อขอเลี้ยงเอง
แต่ก็วันนี้มีหนึ่งความช่วยเหลือที่ส่งไปอันนี้คนละเรื่องกับทางคดีทางคดีก็ว่ากันไป
ค่ะ
ไม่พออยู่
แต่ด้วยความเห็นใจอะคนไทยเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
คือเขาก็ลำบากขัดสนสุดท้ายชีวิตมันเข้าตาจนไม่รู้จะไปทางไหนก็เป็นเรื่องไปลักเล็กขโมยน้อย วันนี้มีหนึ่งความช่วยเหลือ กรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยมันมาเลยมั้ง
ค่ะ
คุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีหลานชาย
ไปซอย
หลานชายคุณชาดาไทยเศรษฐ์
เอาความช่วยเหลือไปให้ที่บ้านของน้อง มอบเงินค่านมค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับคนเป็นย่าแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยจนกว่าเด็กจะโตคือครอบครัวที่ไปถามมาแล้วนะว่าเขาทำมาหากินอะไรกัน นี่เจเศรษฐ์บอกอาชีพคือร้อยพวงมาลัยพลาสติกรายได้วันหนึ่งเนี่ยคุณขวัญ
ค่ะ
50 ถึง 100 บาท
อ๋อ
ทางเขาเครื่องของ
แต่เราแจ้งผู้ใหญ่ว่าพอรู้ก่อนไหมเดี๋ยวเราก็ต้องว่ากันถึงเรื่องของลูกหลานนะ
ค่ะคือเรื่องนี้มันก็มีคนที่เขามองสองมุมเหมือนกันคือเอามุมนึงเนี่ยเขาก็เห็นใจในความจำเป็นที่แม่ต้องทำเพราะว่าไม่มีเงินจะไปซื้อนมให้ลูกแต่อีกมุมหนึ่งเขาบอกว่ายังไงสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายและถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนี้แล้วไม่มีความผิดหรือว่าโทษน้อยลงแล้วมีคนมาช่วยเหลือมันจะกลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบไหมเพราะฉะนั้นกฎหมายยังไงก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
เอาจริงๆถ้าเกิดไม่มีเงินจะต้องไปตามโรงเรียน
ค่ะ
สี่คดีสี่กระทงว่ะ
คือพมให้ ความช่วยเหลือที่นะครับ
บัดเห็นใจลดให้เหลือหนึ่งกระทงโอ้ยอย่าหัวดิ
คือเหตุการณ์
ลดได้อยู่ได้สนะ
นั่นก็โทษมัน
อยู่ในพื้นที่
เออ
มือ
แม่ฮ่องสอนตามเผาป่าผิดเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปจับ
มันก็จะหัวเลย
ช่วงนี้เขาเตรียมจับให้ได้ทันควันถูกไหม
ใช่ แต่ทีเนี้ยพอไปจับแล้วอ่ะเหมือนมีความพยายามที่จะชิงตัวผู้ต้องหาเอ้าก็ทำผิดเนี่ยโดนจับแล้วเนี่ยต้องชิงตัวผู้ต้องหาออกไปแล้วคนที่นำไปแบบพยายามจะชิงตัวเนี่ยเป็นระดับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวจะไปฟังนะคะว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เอาเป็นว่าล่าสุดรองผู้บัญชาการจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีคำสั่งให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ออกจากราชการไปก่อนแล้วเนี่ยภาพเมื่อสักครู่นี้มันชุลมุนวุ่นวายแบบนั้นเลยคือเป็นชายฉกรรจ์
อยู่เลยอิ่ม ปวดแขนปวดเจ็บ อิ่มแก โนดจะมาขึ้นจ้ะ
20 คนไปขัดขวางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะชิงตัวผู้ต้องหา 2 คนที่ร่วมกันเผาป่า
สีมัน ตึง
ในพื้นที่
ไปเป็นลาย
ศพที่แม่น้ำยายตำบลทุ่งหว้าอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยคนที่เป็นแกนนำใน
ไอ้พวกป่วยลาย
ไปรถมันดีดิ
การชิงตัวไม่ใช่ใครที่ไหนที่บอกไปเป็นระดับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลหนองกอกอ้างว่าที่เข้าไป
ไปกว่าไปกับหมูยัง
อยู่เลยเราเว้ย
ขัดขวางก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้ามาขุดพื้นที่ผมลูกบ้านก็ลูกบ้านของผมทำไมไม่เห็นมาบอกมากล่าวมาประสานอะไรเลยเขาเป็นลูกบ้านของผมนะ
พากันนั่งกินข้าวแล้วก็เบิ่งข่าวไปนำใจจากหัว ฝากติดตามช่องคลิปน้อยรอลีลาเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ว่า ก็ตามภารกิจเราก็ต้องไปตรวจสอบเพราะมันเจอกลุ่มควัน
บายบาย
อิ่มแล้ว
พอเจอกลุ่มควันก็
อิ่มแล้ว
มันแสบมันอิ่มแล้ว
เข้าไปตามจุดฮอตสปอตที่พบหญิงป่าศพแม่น้ำยา